เอาละครับ สวัสดีครับกันด้วยครับ อยู่กับผมคนเดิมอยู่แล้วก็อยู่กับในเกม PlantvsZombie ภาคที่ 2 จากความเดิมตอนที่แล้วเราเล่นถึงด่าน 24 ที่เราเจอพืชใหม่ๆแปลกๆแล้วเราก็ปลดล็อกด่านที่ไม่มีวันจบของโลกนี้นะ โอเค ด่านนี้เหมือนเราจะใกล้ได้พืชใหม่ด้วยไม่รู้คืออะไรเราอาจจะมาเล่นกันต่อจากคราวที่แล้ว โอเค จะดูก่อนที่จะดูผมเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์กันอีกครั้งกันด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆกันดูในคลิปของพวกเรา เอ้ย ของผมดิ คลิปของผม จะได้มีคนดูเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะดูคลิปคนแรก โอเค เราก็มาเล่นกันเลย ด่านนี้อะไรวะเนี่ย ไม่มีพืชเราเล่นด้วยวะ แต่เราเอาดอกแต่วันนี้ไปเราไม่ใช้ เราเอาแตงโมมาคับเรานี่วะ โอเค งั้นเราก็ เอานี้ไปแล้วกัน นี่เสียงแมลง ปลูกเลย มาแล้วตัวแรก ชะลอมันก่อน โอเค งั้นเราก็ปลูกตัวนี้เลย ปึ๊บ โคตรแรง วางไว้ตรงนี้ อ๋อ ไอตัวใหม่นี่เหรอ ลืมไปเลยว่าเพิ่งเห็น ทำให้พื้นเรา กลายเป็นแบบ ว่า เหมือนเนี่ย ไอพื้นที่มันเป็นเหลืองๆทำให้มันเป็นแบบนี้ แบบที่เราวางพืชลงไปแล้วเราก็จะได้ดอกทานตะวันลงมาด้วยอะ เป็นแบบนี้เลย มันชักเริ่มเยอะละ โอ้ ได้พืชโคตรเยอะเลย เป็น มีประโยชน์เหมือนกันนะ อ๋อ มันไม่โดนนี่หว่า ลืม ไม่เป็นไร แตงโม ตาย เออ เอ้า จบแล้วเหรอ <laughs> จบละ ไม่ทำอะไร จบก็เร็ว อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ ไงมันบังคับไปใช้พืชใหม่ละ เราจะใช้อะไรนะรอบนี้ ใช้ตัวนี้บ้างดีกว่าแทบไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ใช้นี่ อยากได้พืชตัวนี้ว่ะ ตัวที่มันเป่าซอมบี้แล้วมันกระเด็นหายไปเลยอะ แบบเป็นลมพัดอะ โอเคเราต้องใช้พืชสองแบบเนาะ ใช้ไฟใช้พืชตัวนี้นั่นดีกว่า เราใช้พืชคลาสสิกของมันดีกว่า ฐานนี้ของมันนะ ระเบิดดีกว่า cherry bomb ระเบิดของเชอร์รี่ เชอร์รี่ระเบิด มันต้องการแสงโดยเร็ว ที่สุด มาแล้วตัวแรก โอเค โจมตีมัน หมายนะตัวอื่นๆ รีบปลูกก่อน มาปลูก นี่ไง ปึ๊บ ปลูกผิดที่เลยไม่เป็นไร โอ้โอมันมาละ ตัวนี้ก็มาเว้ย ชะลอหน่อยครับ โอเคมันมาเวฟแรกมาแล้ว เฮ้ยอย่าพึ่งนะพ่อหนุ่ม โอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่แค่นี้แหละ ลืมใช้เพื่อนใหม่เลย แต่เราไม่ต้องใช้หรอกแม่งดอกทานตะวันได้มาโคตรเยอะ ปลูกต่อปลูกต่อมาละอันติ ปึ๊บนี่ไง อ๋อตายหมดละไม่ทำอะไรเลย นี่เราได้พืชใหม่มาแล้ว มันจะเกิดมาเหมือนตัวดอกทัน ราคาปกติ50ที่ใช้แสงอาทิตย์50โอเคด่านนี้มีอะไรบ้าง มีแค่นี้สินะ ไหนเราลองใช้พืชใหม่ดิ เราใช้พืชน้ำมันทั้งหมดเลยแล้วกันนะ เอาเลยดี น้ำแข็งไว้ชะลอ โอเค ปลูก มาจากด้านบนเนาะ มาตรงนี้แล้วกันแล้วก็ นี่ ปึ๊บ ปลูก โจมตีมันเร็วเข้ามันมาอีกแล้ว เฮ้ยตัวใหม่มาว่ะเพิ่งเห็นซอมบี้ตัวใหม่ เฮ้ยแม่งมาเยอะเกินเดี๋ยว โจมตีมันเร็ว แข็งไว้ เร็วๆโจมตีมัน เรียนไปกินก่อนโอเคตาย ทางนี้ โอเคตายก่อน ปลูก แล้วก็นี่ แม่งมาเยอะเกินข้างบนชะลอ แข็งไว้ แดนตี แม่งเอ้ยมันเล่นเราแล้ว เฮ้ยอันตีไหนวะ อันตี แม่งเอ้ยมันเล่นเราแล้วเล่นพวกเราแล้ว เอาไปกินก่อน แม่งขุดมาอยู่ตรงนี้เลย ใช้แข็งไว้ อันติ อย่าพึ่งสิ ต้องใช้แข็งฮึบ จะไม่ไหวเอาแล้วนะ น่าอยู่น่าอยู่น่าอยู่แล้วข้างบนนั่นมันคืออะไรอ่ะทำไมมันเยอะจังอ่ะ ซอมบี้โคตรเยอะ กินก่อนเอาไปกินก่อน ชะลอพวกข้างบนด้วย ไม่เอาแสงไปเถอะแช่ แข็งโอ้โหข้างบนไปละ ข้างล่างดีกว่า ขุดออก โจมตีด้วย ตัวนี้ยิงสี่โอ้ยแม่งไหม้หมดเลย อย่าคิดจะแย่ง แข่งไว้ซะ ตาย โอ้พืชซอมบี้ใหม่ไม่อันตรายว่ะ ก็ว่าทำไมมันเข้ามาถึงข้างในได้ มันเลยไม่ต้องกินพวกพืชเนี่ยมันเอานมแสงจากดวงอาทิตย์ของเราไปยิงต่อ โอ้ด่านนี้มันอะไรวะเนี่ย แล้วคือมันมี เล่นแบบนี้เลย โคตรเกลียดด่านที่มัน ไม่ให้แบบเลือกเอง มีให้เล่นเลยอะ โอเคมาละ อันดับแรกเอาไฟก่อนแล้วกันป้องกันตรงไฟก่อน โจมตีแล้วเข้า ตายไปให้หมด ตายไปให้หมด เฮ้ย เดี๋ยว ไปให้หมด ชะลอก่อน เตรียมตัว ไป ไปให้หมด แข่งก่อน ฮึบ ทั้งแถบ ไม่หมด คนส้นตีนแล้วนะเพื่อน แข็ง มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ ปัดทิ้งให้หมด เงินเราเยอะไม่เป็นไร โคตรเกลียดพวกแมลงเลย โจมตีมัน โอเคเกือบ พังที่เรียบร้อย โจมตี โอเคพังละ หนึ่ง โอเคพังหมด โอเคจบด่านนี้คือแบบ เกือบแพ้นะ แพ้เพราะไอ้แมลงปอบินมาเนี่ย สกิปเลยได้เลย ก็ของน้อยๆเราเดิมเลย ชิ้นสาม โอ้ย พี่เบิ้มลงมาแล้ววะ เราต้องเล่นแบบนี้ละ เล่นแบบแนวโหดๆหน่อย ระเบิด ตัวอันนี้เอามา ทำได้ ปึ๊บ ปลูก มาละตัวแรก รอก่อน ยังไม่รีบ โอเค จัดการเลย ขอหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยว ไม่แมลงหวี่ แมลงวันเยอะจังอะ ชะลอหน่อยดิ จะขุดไปไหน เพิ่งเห็น โอเคเกือบ ชะลอ โอเคตาย ตายไหมเออ เชอรี่บอม ไม่ชนะ ยังเหนื่อย โอเค จบ อาเรียมอะไรวะเนี่ย โอเคมีแต่ตัวแนวนี้เว้ย ระเบิดไปเลยแล้วกัน ก็ อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า เรียบร้อยมาเลย มันปลูกตัวนี้ไม่ได้เพราะว่ามันมีเมือกบังไว้อยู่ เป็นเมือกสลาม แม่งมาแล้วโคตรเร็วเลย สองตัวเนี่ยชะลอตั้งแต่เริ่มต้นเลย ต่อยมันเลยครับ ตาย เชอรี่บอม ไม่ต้องมาในแถวนี้ แม่งมาอีกแล้ว ชะลอก่อนครับ ต่อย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  ต่อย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  เน้นหมัด เรียบร้อย แค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็อยู่ ปลูกนี้ด้วย อ่ะมันติ ไม่โดนเลยพวก ตัวถือพวกโดนต้องโดนต่อยตาย ทำอะไรครับ ตายนะ จบละโคตรเร็วเลย เรียบร้อย ก็ได้ ตุ๊กตาซอมบี้มานะ โอเคข้ามเลย ยังได้ไปถึง อะไรนะ ด่านที่31อีก อีก2ด่านก็นี่แล้วนี่หว่าเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน แม่ดูคลิปหน้าคลิปนี้ดีเอาคลิปนี้แหละจบเลยกันเอาให้จบเลย เล่นต่อเล่นต่อ นี่จบแล้วนึกว่าจะถึงด่าน ยังไม่ถึงบอสเอาให้จบเลย นี่ด่านนี้มีอะไร แมลง เฮ้ย มาแล้วแนวเห็ด มีพืชใหม่มาอีกแล้ว อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ พื้นนี้จำผิดมันต้องแบบ มีตัวหนึ่งตัวละ เอาเป็นคนนี้เอาไว้ตรงนี้ มีเดี๋ยวแนวแบบ เป็นตัวนี้นะ กินหยอบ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  กินเข้าไป ไม่เงือมันเอามันเล่นเรามันเล่นเราละมันเล่นพวกเราละ หยอบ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  อย่าพึ่งสิ เยอะเกิน ไม่ไหวละตรงติ ข้างบนนั่นคืออะไร ตรงติมีตังเยอะ โคตร เริ่มหน่วงแล้ว หยอบ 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 ยัง ตายซะ หยอบ หยอบ เฮ้ยเดี๋ยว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  ไปให้หมดไป ไม่มาจะได้ไงวะ อย่าพึ่งสิทำอะไรให้เกรงใจเลย กินเข้าไปก่อน เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะเว้ยด่านนี้มันยากจังวะ ไปให้หมดเลยไป ไม่มีดอกทานตะวันเล่นแล้ว ทำอะไรอะ มันกวนส้นตีนนั่นน่ะไอ้พืชไอ้ซอมบี้ตัวนั้น เฮ้ย ทำอะไร จะทำอะไร กินก่อนไหม โอ้ยมันน้อยเกิน ชะลอไว้ก่อนเลย ต้องปลูกไว้ข้างล่างละเห็ด แสงไม่พอจริงฮะ คงมันตัดออกมา โอเคเรียบร้อย ข้างล่างก็ตัดออกเหลือแต่ตรงนี้ ทุเรียน กินเข้าไป ออก กินเข้าไป ออกให้หมด ไม่ได้ใช้ตัวนี้เลย เรียบร้อย รอบนี้ใช้เงินแล้วนะ <laughs> นี่อย่างยากเลยด่านนะ ของ โลกนี้เราได้ไปโลกใหม่สักที ด่านนี้เล่นยากกว่าด่านที่เรา โอเค เป็นบอส มาละ เริ่มได้ อะไรวะน่ะ น่าอยู่น่าอยู่ โจมตีมัน ปุ๊บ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 ต่อย ต่อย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  ต่อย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  ต้องโดนไปก่อน แม่งเรียกมาอีกแล้ว ต่อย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  ติ โดนไหมนะโดนอยู่โดนอยู่ ข้างบน เร็วเข้าเร็วเข้า ทำอะไรจะทำอะไร กวนส้นตีนจริงเลย ติ โดนอยู่โดนอยู่ ตายหมดตายหมด โจมตีแล้วเข้า ต่อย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  มาซามิจะตายแล้ว กินโอเคมันน็อก เครื่องมัน error ulti โดนไหมอ่ะแม่งกระโดดมานี่ละ กวนส้นตีนจริงเลยซอมบี้ตัวนี้ ซอมบี้บอส ตัวนี้แม่งโคตรกวนส้นตีนเลย มันจะวางแล้วนะนั่นไงว่าแล้ว มาวางไว้ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ต่อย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  ต่อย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  โดน ยังต้องโดน อันติ โดน โดนเต็มๆมันจะน็อกแล้ว มันจะน็อกแล้วมันจะน็อกแล้ว โอเคมันช็อตเครื่องมันช็อต โอเคเครื่องมันช็อตเครื่องมันช็อตต่อยมันต่อยมัน อันติ เกือบตาย ต่อย ตายไหม เหมือนจะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอัปคัตแล้วเนี่ย ยังไม่ยอมอีก เรียบร้อย เครื่องพัง เรียบร้อยในกุญแจอะไรเนี่ย กุญแจโลกอนาคตเหรอต่อไปเป็นด่านโลกของ มันยังไม่ยอมแพ้เว้ยตัวเนี้ย จะมีต่อในโลกหน้ามันบอก โอเคมันหนีไปแล้วเราได้กุญแจใหม่ มันจะไปโลกใหม่นะ โอเคเราเล่นจบด่านนี้แล้ว ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง24 นาทีอะแล้วเราจะจบนึกว่าเงียบปลดล็อกด่านนี้ละ ด่านของโลกอนาคต มันเคลียร์ด่านนี้ละ ต้องเล่นยากมากนะด่านเนี้ย ถ้าเงินไม่เยอะนี่คือแบบ เราก็เล่นจบด่านนี้ไปแล้วนะ ด่านนี้เล่นยากมากถ้าเราแบบ ไม่ทันการในตรงนี้สักจุดหนึ่งมันก็แบบเข้าไปข้างในได้โคตรเกลียดไอ้เจ้าตัวที่มันมีแมลงปอพาซอมบี้บิน โคตรเกลียดเลย โอเคด่านนี้ก็ถือว่าจบแล้วต่อไปก็ เป็นด่านนี้นะ ด่าน โลกอนาคต งี้อุ้ยได้พืชนี้เว้ย ถั่ว เลเซอร์บีม ใช่ไหม บาวเวอร์ ส้ม ชอบส้มตัวส้มมันยิงแล้ว damage แรงดี นี่ตอนนี้อยากได้ Infinite Infect Nut เนาะ โอ้ตัวนี้ไม่ตัวนี้แบบเรามีดอกทานตะวันเยอะๆนะบอกไว้เลย ดีตัวนี้ ตัวที่ดีสุดคือตัวนี้นะ ตัวนี้คือถ้าจะไม่ผิดมันจะแบบว่าทำ มันจะปูพื้นอะปูพื้นให้เรา แล้วถ้ายิ่งปูมันก็ยิ่งราคายิ่งเพิ่มแล้วถ้าเราปูได้แถวหนึ่งอะถ้าเราใช้ใบพลัง มันจะทำแบบให้ทุกที่แบบอยู่ที่เนี่ยที่แบบปูพื้นไว้มันจะโดนใช้พลังใบเหมือนกันก็คือใช้อันติได้ทุกแถวเลยก็ขี้โกงนะเดี๋ยว ใครที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวมาใช้ตอน ถ้าคลิปแต่คลิปหนึ่งอะถ้ามันถึงแต่ในด่านนี้พวกนี้อาจจะมีให้เล่นอยู่ เราดูกันได้ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็จะเป็นเพียงเท่านี้เราปลดล็อกด่านไปแล้วด่านนี้แล้วเราก็เล่นจบแล้ว โอเคก่อนที่จะจบมันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อจะได้ให้เพื่อนๆของพี่ๆน้องๆได้ดูกันด้วยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะ ได้ดูคลิปเป็นคนแรกโอเค